สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับอาซ้อติดปั่นกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันในเกม Dragon hatch นั่นเองนะคะ ปลุกแม่มังกรนะคะ เกมนี้นะ ก็วันนี้นะคะอาซ้อเราจะไป bet ที่ 30 บาทเนาะ แล้วก็ให้มันหมุนแบบ auto นะทั้งหมด 50 รอบนะคะ ตอนนี้นะคะแม่มังกรของเรานะคะ ยังไม่ตื่นลืมตาขึ้นมาเลยนะทุกคน เราอ่ะจะขอให้แค่แบบว่านางพ่นไฟนะคะทุกคนค่ะแค่1รอบก็พอนะคะแต่เรามารอลุ้นกันนะคะว่าวันนี้นะคะแม่มังกรของเรานะจะพ่นไฟหรือเปล่านะ ตอนนี้นะคะหมุนมาเกือบจะ10รอบแล้วนะคะ เพิ่งจะมาแตกรัวๆนะคะ รอบนี้นะไข่แตกแล้วค่ะทุกคน ได้ไหม ได้มาอีก9บาทค่ะ โอ้ ไปกันต่อนะคะ เหลืออีก37รอบ มานะมา45บาท แล้วก็มาอีก90บาทค่ะ ไข่แตกอีกแล้วนะคะทุกคน โอ้ไข่แตกแล้วก็เสียดายนะคะ ไม่ได้ทุกทีเลยนะ ไปกันต่อค่ะ ได้มาอีก9บาทนะ นางลืมตามาทุกคนค่ะเมื่อกี้ แค่ลืมเฉยๆไม่มีอะไรนะคะ เหลืออีก30รอบสุดท้ายนะคะ โอ้หมุนมา20รอบแล้วนะคะ ยังไม่มีวี่แววเลยนะคะ ว่าแม่มังกรจะพ่นไฟนะ เหลืออีก26รอบค่ะ ตอนนี้นะคะ ได้มา15บาท ก็ได้มาอีก6บาทค่ะ มาอีก12บาท ก็มาอีก60ค่ะ แตกรัวๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ25เต็ม30แล้วอ่ะทุกคน จะถึงไหม30ไหม30แล้วนะคะ แล้วก็30เต็ม50นะ ไหลยาวๆเลยนะคะ รอบนี้นะทุกคน จะ50แล้วนะคะ วายมาแล้วนะ4ตัวเนาะ แตกใหญ่ไปเลยนะคะ มาแล้วค่ะทุกคนค่ะรอบนี้นะคะ แม่มังกรของเรานะคะ ตื่นแล้วนะ แล้วก็เตรียมพ่นไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แตกรัวๆไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ได้เงินรางวัลรวมมา 1,086 บาทแล้วนะ มาแล้วค่ะ แม่มังกรของเรานะพ่นไฟไปเลยสิคะ ได้มา45บาท มาอีกไหม มาน้อยมาก แล้วก็ได้มาอีก105บาทค่ะ มาอีกไหม มาอีก 255 บาท ยังไม่หมดนะคะ ไง จบแล้วค่ะทุกคนค่ะ โอ้โห รอบนี้นะคะ แม่มังกรนะพ่นไฟให้เราน้อยมากเลยนะ แต่ว่าเราได้เป็นเงินรางวัลระดับเมกะนะคะ ได้ไป 1,491 บาทนั่นเองนะ เหลืออีก 22 รอบนะคะ ได้มาอีก 15 บาทค่ะ เหลืออีก 19 รอบ ได้มา 6 บาท ได้ไปทั้งหมด 12 บาทนะ ตอนนี้นะคะ ได้มา 90 บาทค่ะทุกคน แม่มังกรของเรานะ ยังไม่ตื่นเลย พ่นไฟเสร็จนะ ก็หลับเลยนะ ตอนนี้เราน่าจะได้กำไรมาแค่ประมาณ 1,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะทุกคนค่ะ แล้วเหลืออีก 10 รอบนะคะ แม่มังกรจะตื่นมาพ่นไฟอีกรอบนึงไหมทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ กับ 10 รอบสุดท้ายแล้วนะ ยังเงียบอยู่เลยนะทุกคน เหลืออีก 6 รอบสุดท้ายนะคะ สงสัยจะขี้เกียจแล้วนะทุกคนค่ะ ได้มา 9 บาทค่ะ เหลืออีก 3 รอบ เหลืออีก 3 รอบ แล้วก็ได้ไป 18 บาทนะ 2 รอบสุดท้ายนะคะทุกคน ได้มา 12 บาท รอบสุดท้ายนะ ได้มาอีก 24 บาทค่ะ ไข่แตกอีกแล้วนะทุกคนค่ะ ได้ไหม ได้มาอีก 30 แล้วก็แตกไปอีก 15 บาท เราได้ไป 78 บาทนะคะ วันนี้นะคะก็คือสมหวังแล้ว 1 รอบนะ เพราะว่าแม่มังกรนะตื่นมาพ่นไฟให้เรานะ 1 รอบนะ ก็ถือว่าสมหวังข้อหนึ่งเนาะ วันนี้นะคะอาซอต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ